นายรู้ไหม ว่าพี่อิซาเบลล่ามีแฟนคลับกี่คนในสถาบัน ถ้าพวกเขารู้ว่านายทำให้เทพธิดาของพวกเขาต้องขุ่นเคือง พวกเขาจะไม่มีวันปล่อยนายไป นี่คือวิทยาลัยเซนโดนัส และพวกเขาไม่สามารถทำอะไรได้ นายรู้ไหมว่าเราอยู่ที่วิทยาลัยเซนโดนัส ถ้าอย่างนั้นบอกฉันหน่อย ว่าวิทยาลัยเซนโดนัสอยู่ที่ไหน ใน เบเกอร์สตรีท แล้วเบเกอร์สตรีทล่ะ อาโปซิตี้ เฮ้อ ฉันแค่คิดว่า นายทำตัวงี่เง่าตอนนี้ พ่อของอิซาเบลล่าคือเจ้าเมืองเมืองอาโป นี่คืออะไร ฉันจะตายทันทีเหรอ ถ้าฉันไปหาเธอเพื่อขอโทษในตอนนี้ เธอจะยกโทษให้ฉันไหม ถ้าแกกล้าแตะต้องพี่สาวอิซาเบลล่า แกไม่มีที่ยืนในโรงเรียนนี้หรอก แต่ใช่ นายเป็นขยะในโรงเรียนเวทมนต์ และไม่สามารถอยู่ในสถานศึกษานี้ได้ ฉันจำได้ว่าผู้ชายคนนี้ชื่อบัต เป็นคนพาลที่เคยกลั่นแกล้งแบร์ บัต นายกำลังพยายามจับผิดใช่ไหม แต่เขาพูดถูก แม้ว่าวิทยาลัยเซนโดนัสนอกจากเวทมนต์แล้ว ยังมีคณิตศาสตร์ ประวัติศาสตร์ ปรัชญา และรายวิชาอื่นๆ แม้ว่าจะไม่สามารถทำได้ นักเวทมนต์ก็ยังสามารถเป็นนักวิชาการ และยังเป็นที่นับถือในอาณาจักรอีกด้วย แม้ว่าจะไม่สามารถเป็นจอมเวทได้ แต่ก็สามารถเป็นบัณฑิต เพื่อเป็นที่เคารพนับถือในราชอาณาจักร อย่างไรก็ตาม ในฐานะสถาบันการศึกษาระดับสูงในราชอาณาจักร นักเรียนที่สำเร็จการศึกษา จากวิทยาลัยเซนโดนัสจะขาดความรู้ทางเวทมนต์ไม่ได้ ดังนั้น นักเรียนชั้นปีที่สองทุกคนในสถาบันจำเป็นต้องผ่านการทดสอบเวทมนต์ และผู้ที่สอบตก จะถูกไล่ออก ในความเป็นจริงแล้วการทดสอบเวทมนต์นั้นง่ายมาก โดยพื้นฐานแล้วนักเรียนทุกคนสามารถผ่านการทดสอบได้ มันเป็นเพียงพิธีการ แต่แบร์เป็นขยะที่หาได้ยาก ที่ไม่มีพรสวรรค์ด้านเวทมนต์ ดังนั้นสำหรับเขาการทดสอบเวทมนต์ น่าจะเป็นจุดสิ้นสุดในสถาบันการศึกษาของเขา ไม่น่าแปลกใจที่คุณบริตนี เลือกการทดสอบเวทมนต์เป็นการเดิมพัน เฮ้ย แกไม่ได้ยินที่ฉันเพิ่งพูดไปเหรอ ไอ้ลูกครึ่งไม่มีพ่อ พอได้แล้ว นายต้องการที่จะสู้เหรอ โทบี้ นี่มันไม่เกี่ยวอะไรกับนายไม่ใช่เหรอ แบร์เป็นเพื่อนของฉัน เรื่องของเขาก็คือเรื่องของฉัน ถ้าคิดจะสู้ ฉันจะเป็นคู่มือให้ ฉันจะจำแกไว้ ฉันจะชำระบัญชีกับแกในครั้งต่อไป ไปกันเถอะ แม้ว่าชายร่างอ้วนคนนี้ จะดูไม่น่าเชื่อถือ แต่ในช่วงเวลาที่คับขัน เขาก็ยังเป็นคนที่ดีมาก ถ้าอิซาเบลล่ามาสร้างปัญหาให้ฉัน นายจะยืนเคียงข้างฉันแน่นอนใช่ไหม ถ้าถึงเวลานั้น ฉันจะเบามือที่สุดกับนายอย่างแน่นอน ภาพเนี่ยก็ได้ตัดมาที่ ไม่กี่วันต่อมา แบบทดสอบเวทมนต์ เนื้อหาของการทดสอบเวทมนต์นี้ก็คือ การเรียนรู้เทคนิคลูกไฟ ถ้าสอบไม่ผ่าน นักศึกษาจะสูญเสียสิทธิ์ในการอยู่ในวิทยาลัย แต่ลูกไฟ เป็นเวทมนต์ที่พื้นฐานที่สุด ฉันคิดว่า นักเรียนทุกคนสามารถผ่านมันไปได้อย่างง่ายดาย ตอนนี้สิ่งที่พวกเธอต้องทำคือยืนอยู่เหนือเส้นสีแดง และใช้ลูกบอลไฟให้เข้าเป้า บัต เริ่มจากเธอ ถ้าไฟที่อยู่บนโลก โปรดฟังคำเรียกร้องของฉัน และมาที่นี่ ลูกบอลไฟ ดีมาก บัตผ่าน ดี ลินดาผ่าน ต่อไป ฮึ่ม ขอให้สนุกกับครั้งสุดท้ายที่วิทยาลัยนะ แบร์ บัดซบ หุบปาก คนต่อไป โทบี้ ถ้าไฟที่เร่ร่อนอยู่ในโลก โปรดตามคำเรียกร้องของฉัน และมาที่นี่ ลูกไฟ ลูกไฟ โทบี้ ก็ถือว่าผ่านเช่นกัน Yes ลูกไฟเล็กเช่นนี้ เล็กจนแทบจะไม่ผ่าน แบร์ ไม่มีพรสวรรค์ด้านเวทมนต์ เป็นไปไม่ได้ที่จะผ่าน เขาเรียกลูกไฟไม่ได้ด้วยซ้ำ เฮ้อ เด็กน่าสงสาร อย่าปล่อยให้เขาขายหน้าในที่สาธารณะเลย นักเรียนทั้งหมดของชั้นปีที่สองห้องห้า สอบผ่านหมดแล้ว ฉันขอประกาศว่า การทดสอบเวทมนต์ที่นี่ สิ้นสุดแล้ว รอเดี๋ยวก่อน บัตเธอ อาจารย์แอนโทนี คุณมองข้ามรายชื่อไปหรือเปล่า เจ้าแบร์ยังไม่ได้ทดสอบเลย แล้วแบร์เธอจะทำการทดสอบหรือไม่ ไม่มีทางไม่มีทางไม่มีทาง แบร์น่าปลดปล่อยเวทมนต์ได้ซะที่ไหนกันล่ะ เตรียมเก็บข้าวของออกจากโรงเรียนได้แล้ว มาดูสิ เจ้างี่เง่าห้องห้ากำลังจะเสียหน้า แบร์ พวกเขาแสดงชัดเจนว่า อยากเห็นนายเป็นตัวตลก ฉันอยากลองดูสักตั้ง ฮะ หือ <laughs> ฉันไม่ได้หูฝาดไปใช่ไหมเนี่ย นายคิดว่านายจะมีปาฏิหาริย์ได้จริงๆเหรอ ผู้ชายคนนั้นเขากำลังคิดอะไรอยู่ เขาละอายใจไหมที่ไม่มีพรสวรรค์ด้านเวทมนต์ บางทีถ้าเป็นฉัน ฉันอาจจะยอมรับความจริงว่าฉันเป็นขยะด้านเวทมนต์ ทุกคนอยู่ในความสงบ แบร์ ฉันจะถามเธอเป็นครั้งสุดท้าย เธอจะทดสอบเวทมนต์ไหม ครับ คุณแอนโทนี ผมอยากลอง ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไง แบร์ เธอทำได้ดีมาก ตอนนี้เธอสามารถเริ่มได้เลย ฮึม แม้ว่าจะสามารถร่ายเวทโดยไม่ต้องใช้คาถาและท่าทาง แต่ยังไงก็ต้องทำเป็นมารยาท ถ้าไฟที่ลอยอยู่ในภพ ได้โปรดเชื่อฟังฉัน และลงมาที่นี่ ลูกไฟ ว้าว <laughs> โมเมนตัมค่อนข้างใหญ่ ลูกไฟ แบร์เธอผ่านการทดสอบ นี่ นี่เป็นไปไม่ได้ เจ้าสารเลวเอ้ย นายมีความลับที่นายไม่ได้บอกฉันด้วยเหรอ แบร์ เธอมากับฉัน แบร์ เธอทำมันได้ยังไง เธอหมายถึง เธอฝึกตาม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในหนังสือ แล้วจู่ๆ เธอก็ปล่อยลูกไฟได้งั้นเหรอ ใช่แล้วครับ เวทมนต์เป็นพรสวรรค์ที่เทพเจ้ามอบให้กับมนุษย์ บรรพบุรุษสื่อสารกับธาตุต่างๆ ผ่านคาถาและท่าทางที่กำหนด เพื่อปลดปล่อย และคนที่ไม่มีพรสวรรค์ทางด้านเวทมนต์ ก็ถูกเรียกว่าถูกพระเจ้าทอดทิ้งเช่นกัน มีคนแบบเธอไม่มากนัก เธอก็เป็นหนึ่งในนั้น เป็นเรื่องยากมาก ที่คนที่ถูกพระเจ้าทอดทิ้ง จะได้รับของประทานจากพระเจ้า เช่นเธอในตอนนี้ และเทคนิคลูกไฟ ที่เธอปล่อยออกมาในวันนี้ ไม่ว่าจะความเร็วหรือว่าแรง ก็ดีมากเลย แบร์ เธอมีศักยภาพที่จะเป็นจอมเวทที่ยอดเยี่ยม สุดท้ายก็ชวนเรียนคณิต คราวนี้ชวนเป็นจอมเวทเหรอ คุณครูแอนโทนี ขอบคุณที่ชื่นชมผม ตอนที่มาโลกนี้ครั้งแรก ผมสนใจเวทมนต์มาก แต่ตอนนี้ผมอยากกลับไปที่โลกเดิม โลกเดิม เธอกำลังพูดถึงอะไร แบร์ อะ ไม่ ผมขอโทษ คุณแอนโทนี ผมอ่านหนังสือเวทมนต์มากเกินไปเมื่อเร็วๆนี้ และตอนนี้ผมกำลังพูดเรื่องไร้สาระ ฉันนี่สะเพร่าจริงๆ ฉันพูดไปตามตรงจริงๆ ดูเหมือนว่าตอนนี้ เธอจะใช้ความพยายามมากกว่าคนธรรมดา แต่อีกโลกหนึ่งที่เธอพูดถึงในตอนนี้ เธอน่าจะได้อ่านตำนานเกี่ยวกับจอมเวทศักดิ์สิทธิ์แล้ว จอมเวทศักดิ์สิทธิ์ ดูเหมือนว่าจะเป็นนักเวทระดับสูง ตำนานเล่าว่า ครั้งหนึ่ง มีจอมเวทศักดิ์สิทธิ์ที่สามารถเชี่ยวชาญเวทมนต์อวกาศ และฉีกอวกาศเพื่อไปยังอีกโลกหนึ่ง แต่นั่นเป็นเพียงตำนานเท่านั้น เราทุกคนรู้ว่าเหล่าทวยเทพสร้างโลกเพียงใบเดียว และไม่มีโลกใบอื่นอีก เวทมนต์อวกาศ ฉีกอวกาศ ไปต่างโลก จอมเวทศักดิ์สิทธิ์ คุณครูแอนโทนี แบร์ผมต้องการเป็นจอมเวทศักดิ์สิทธิ์ให้ได้ และก็เป็นอันตัดจบมังงะเรื่องนี้ในตอนนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ละกันนะครับ ก็เหมือนเดิมครับสำหรับใครที่ชื่นชอบมังงะเรื่องนี้ แล้วอยากจะให้ผมเนี่ยทำตอนต่อไปออกมาให้เร็วๆ ผมก็ไม่ขออะไรมากครับ ผมก็ขอทุกๆท่าน คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ subscribe หนึ่งกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ย ในการทำมังงะเรื่องนี้ จนถึงตอนล่าสุดหน่อยละกันนะครับ ถ้าอะไรเยอะคนคอมเมนต์เยอะเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำตอนต่อไปออกมาให้เร็วๆเลยละกันนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ